มีคุยน้องเพนด้วยครับ หรือจะเป็นไฟทมูลถือดาบทองอะวิลมาสเตอร์ พลังแห่งคริติคอล
Normally, normally.
จบคู่นี้คู่ต่อไปเป็นทางด้านนิกมาปะทะอาริแอนนะฮะ รอรับชมกันได้เลยไปยำต่อผมตรงกลางนี้ก็แลกกันไปฮะไอซ์เบิร์กแล้วก็ยังจีครับ ตีไปผมด้านของคริสตัลไลท์ ฝั่งนี้อิมเพลสตันสองครับอิมเมอร์ชันอัดวีจูนและ เอ ดับเบิลยู วิวเบรนหนึ่งกันไว้ครับผมแต่ก็เจอครับเปิดสไปคาร์เบรสไปแล้ววับย้อนมาฮะ ขอบคุณคุณธีรการครับหนึ่งร้อยดาวครับ เวลเทเลอร์บายนะครับทางด้านอโลฮาแดนซ์และเบนฟูรีปั่นใส่นาโนเจโร่ฮะ เจโร่เปิดดังเคนบาวเลอร์ไปพยายามจะหนีครับผมแต่ก็หนีพ้นหรือเปล่าปั๊มขึ้นมานิดหน่อยครับเลือดทันเดอร์คลับเหยียบไปตามทันไหมเจอคริสโนวาจากอีเลียสไปฮะสกอร์เป็น สองหนึ่ง ครับ ฝั่งด้านนี้คริสโนวาเหนือใส่เจโร่ไว้แต่ยังลากครีไปต่อด้านบนครับผมโดนเปิดกับพาชาไอผ่านเปิดไปแล้วก็วีจูนไล่จ้วงยับต่อพาชาตายสกอร์เป็น สองสอง พีมอเพนเปิดฮะ ทางด้านไอซ์เบิร์กถอยครับผม ดูออฟเรดอัดที่ยังจีไว้ครับอีเพลซันมาไม่โดนไอซ์เบิร์กครับ ฟอร์ดไปจับล็อกไว้แล้วถอยครับอีเลียส พิษมาใส่นันยังจีครับยังจีเรียบร้อยฮะ สกอร์เป็นสามต่อสี่ จักรนอดจะขึ้นเป็นดรัมออฟเอนดูแรนตรงกลางนี่ซันไปครับเมจิกมิสไซและพิษไวเปอร์ครับละลายอีเลียสทิ้งเลยฮะ ยิงคอไปเนี่ยมันชาบอกว่านั่นเพลกวอลลงฮะ เปิดไปผมด้านตัวของฝั่งสกิมเมอร์เพนบอกแล้วพาชาบอกตายเจอบีจุนคอไปครับ ซินบิวางลงไปทันแบบเหยียบมาตีคลีย้ำต่อครับผมไอผ่านเปิดไปใส่นั่นอิมเมอร์ชันสตันเมจิกมิสไซลงย้ำต่อฮะ อิมเมอร์ชันเจอรอบเบาอิมเพลซันไปไม่โดนครับผมเรียบร้อยครับอิมเมอร์ชัน สกอร์เป็นสามต่อเจ็ดครับเงินนำอยู่ สี่เค ครับไฟทูมูน ไอผ่านเปิดมายิงพิษอัดย้ำมาต่อฮะ พิษยัดลงไปที่นั่นอิมเมอร์ชันครับผมอิมเมอร์ชันเจอเมจิกมิสไซแล้วก็เรียบร้อยครับคิลลิ่สปีดนั่นไอซ์เบิร์กครับ ไปยินไปเน้นๆครับผมแล้วก็เรียบร้อยครับ ไม่ได้ไปไหนครับผมพิษยัดลงต่อที่อิมเมอร์ชัน ไอผ่านล็อกไว้พอดีครับอิมเมอร์ชันก็ตายฮะถือว่าเทรดได้สวยแล้วครับตัดไลท์ซิลเลอร์ได้ฮะ ผมเป็นสแลดฟันเข้าเต็มที่ไอซ์เบิร์กครับผม ไม่รอดหรือเปล่าอู้วาร์ปได้ทันพอดีฮะ เกือบไปแล้วผมไอผ่านมาขั้น แล้วก็ยอมตายแทนโอเวมอนไฟครับมาไฟนำร่องครับผมไม่พ้นอยู่ดีฮะเบลเทเลอร์ปาดไปครับผมสไลด์มาฮะโลแดนสวอป ตันไปเมจิกมิสตาผมแล้วก็ดึงย้ำต่อครับพิษไปเรื่อยๆใส่ด้านอิมเมอร์ชัน เปิดมาผมเป็นซิกเพลงครับอีเลียสทางด้านตัวของอโลฮาแดนตายส่วนอิมเมอร์ชันก็ไม่รอดครับเมกาคิวนั่นไอซ์เบิร์กครับไอผ่านลงย้ำต่ออีกรอบผมโดดขึ้นตัวนั่นไอซ์เบิร์กไปฮะทางฝั่งนี้สับยับยับของคริสตัลไลท์ครับอยู่เอาเบรดลงไปที่ด้านของคริสตัลไลท์ครับคริสตัลไลท์โยกถอยมาก่อนฮะไอผ่านลงอีกแล้วรอบผมด้านตัวของเวนัมเซอร์เวนัมเซอร์ครับพาชาเรียบร้อยพาชาตายฮะ ส่วนเจอเรายังไม่ได้จ่ายทางด้านของ Primal Split เลยครับ พิษแปะลงไปที่อีเรียสอีเรียสผมจะตายครับผมไอผ่านลงย้ำต่อไม่รอดผม double kill ไปครับโอ้ไอผ่านนี่รัวๆจริงๆฮะซีนบิลวางลงไปครับไวเปอร์ยิงพิษแปะลงต่อเนี่ยครับผมใส่พาชา พิษลงอีกละรอบครับผม ทันเดอร์แคลปเหยียบไปครับพาชาพิษใหญ่ก่อนได้หรือเปล่าครับปล่อยเมาฮะ Unstoppable ของนั่นไอซ์เบิร์กครับ สาดพิษมาครับทางด้านของพาชาผมไวเปอร์สไตร์ครับยัดลงไปพาชาละลายก่อนฮะกรีดิสเบิลเอาไว้น้ำไฟผมส่วนวีจูนครับสับยับยับที่ยังจีแล้วไวเปอร์ตายหมดเสียนั่นเอจิสไปฮะสตันแมนจิมิไซย้ำต่อที่คิสไลคิสไลโดนควักสตันครับผมแล้วก็ถอยออกได้เปล่า ไหลเข้ามายิงใส่คิสไลผมเป็น บี เค บี เปิดครับไอซ์เบิร์ก โอเทคกันไปครับผมแล้วก็ตีบาร์แรกครับผมถอยกลับเลยฮะไฟทูหมดพิชชีผ่านไปไอผ่านจับล็อกไว้ตบยับยับใส่ด้านคิสไลครับเปิดล่างเรนมาไล่ตบคิสไลครับผมไม่สตันสวอปมาตบยับต่อฮะโอมิสแลนเลยแล้วกันช่วยกันแชร์ damage ครับแต่ damage ของโอมิสแลนนี่หนักมากครับผมเป็นด้านแบทเทิลฟูรี่เด็กแต่ไม่รอดครับคิสไลครับ เอ ดับเบิลยู นี่เกือบตายครับผมแล้วก็นี่ครับแยกลากล้างพิษกันไปครับวีจูนตบยับยับตบยับยับเรียบร้อยมาชาได้แบ็คฮะ ด้านตรงกลางย้ำต่อเลยหรือเปล่าไอ้ส่วนนั้นยังจีก็ตัดคลิปไปครับเจอด้านอิมเมอร์ชันครับ สวอปเต็มที่ครับผมแล้วตบยับไปฮะ เฟซิ่งฟิลเปิดครับอีเลียสแต่โดนสตันครับผมจากด้านของเฟสโบกไวเปอร์ครับต้านดาเมจเวทไปครับแต่ก็โดนจิ้มย้ำตายดีฮะ ล่างวิญญาณหลอนก็ยังคอยบัฟให้ครับเป็นเจนออร่าผมที่นั่นไวเปอร์ ทาวเวอร์ไปแล้วก็บาแรกย้ำต่อซึ่งเกิดมาครับอิมเมอร์ชัน อิมเมอร์ชันสตันใส่ไวเปอร์ครับผมไวเปอร์ บี เค บี เปิดทันมา บี เค บี เปิดได้ทันครับ แล้วก็พิษยัดลงย้ำต่อครับตบท่านอิมเมอร์ชันรัวๆฮะอิมเมอร์ชันได้นั่นไวเปอร์เครื่องกันไว้อันติเกรดอันเข้าไปผมจะกิโลตายฮะ บาแรกครับผมเงต่อครับคิสไลท์ไม่มีได้ตัวของฟางโอมิสแลนโดดขึ้นตัวไวเปอร์เพิ่มแม็กเลือดไปแล้วก็ตายผมคิสไลท์ครับก็ไลท์ไอซ์เบิร์กเลยฮะ เอจิสมาครับผม โอมิสแลนฟันเข้าไปเต็มๆครับผมกระโดดเพิ่มแม็กเลือดมาต่อเคาน์เตอร์ทางด้านของจักรนอดไปอีกครั้งครับปีจูนควักยับยับผมยังจีตายครับผมเบนฟูรี่ปั่นถอยออกฮะ แล้วตอนนี้ครับคลินิคอลรัวๆครับเจอรอครับไอผ่านเปิดมาล็อกใส่ด้านตัวของจักรนอดจักรนอดตายครับผมไม่รอดครับเจ็บตัวกันไปอิมเมอร์ชันครับผมจะวาร์ปกลับวาร์ปไม่ได้แล้วก็ จี จี เรียบร้อยครับนาวีครับตกรอบไปฮะ ฝ่ายทูมูลครับชนะไป สองศูนย์ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปไปเจอกับ OG เจอกับ OG ในช่วงตีหนึ่งนะฮะ ยี่สิบสองต่อแปดเข้มๆเลยทีเดียวฮะ ไวเปอร์นี่มากดเทิร์นควีนออฟเพนยับยับผมในช่วงต้นเกมครับควีนก็ต้องถอยเข้าไป ฟาร์มป่านะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย แลกกันนะในช่วงตรงกลางครับแต่ว่า first blood เป็นของทางด้านไวเปอร์นั่นเองนะฮะ ส่วนไลซิลเลอร์ก็ฟาร์มเพลินๆครับยาวๆ เกมนี้ครับผมของมาแบบแน่นๆครับเป็นทางด้านตัวของอาร์มเลตกับ เอ่อแมนต้าก่อนฮะ ซึ่งแมนต้าก็มาทันตาม timing ครับผมเอาไว้ล้างพิษของ เวนอมเอาไว้ แก้ silence จากด้านควีนออฟเพนครับ นะฮะหรือว่าเหนือจากไมเดนนั่นเองครับได้เข้าไปนะฮะ เปิดร่าง Wraith ก็หนักข้อครับผม ล้างได้แบบสองชั้นเลยฮะ ถ้าไม่โดน silence ครับร่างร่าง Wraith ร่าง immune ครับแล้วก็แมนเตอร์สไตล์ครับแยกร่างฮะ รีมูฟดีบัฟไปฮะ